ตอนนี้ครับ
ไปกินก็
We have a lost child.
อยากนอนเหรอ เปล่ากิน อีหยังนี่ ป้าดตุ่มโตกินมาม่าย่าง
เนี่ย เนี่ยเนี่ยนะที่ผม เนี่ย สวัสดีครับ รายการ สวัสดีครับรายการ Toeyzaza หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผมมาแคสเกม ฟุตบอลสองพันสิบสี่เลย ในโทรศัพท์ ผมขอไม่คุยนะครับผมขอเสียงขึ้น นี่ครับผมก็ เตะแรงเกิน โอเคตาคนนี้ โอเคตอนนี้ครับเลี้ยงมา ตอนนี้ครับโอ้โห สองศูนย์นะคะสองศูนย์ เรียบร้อยสามศูนย์ ตอนนี้ครับ สามศูนย์ ฝากไปลงตรงใต้คลิปบางพิมพ์ใต้คลิปผมโหดแค่ไหนครับ ฟาวครับฟาว เฮ้ย ผมฟาวตอนนี้ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ขอจบคลิปไปแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย